แล้วก่อนจะไปดูอัปเดตฝั่ง Sur เนี่ยครับ Hunter มีอีกอย่างหนึ่งนะของ Hunter ที่ตกหล่นไป จะบอกว่าตกหล่นไหม อันนี้ไม่ชัวร์ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทีมงานเขาไม่ได้เขียนบอกทุกคน อยู่ดีๆเนี่ยครับ Goatman ใน Beta Test เนี่ย เกจมันเหลือประมาณ 34 35 นะ จากปกติที่โดน nerf ไปก่อนเนี้ยหน้าเนี้ยล่าสุดคือ 50 ใช่ไหม 50 ถ้าเหลือ 35 เนี่ย ก็แสดงว่าจะถูกลดไปอีก 15 แต้มนะทุกคน โอ้โห แบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนเริ่มเกมเนี่ยครับ Goatman จะไม่สามารถใช้กรงได้นะ เพราะว่ากรงมันใช้ 40 ใช่ไหมอ่ะ ต้องรออีกแป๊บหนึ่งคล้ายๆกับแมรี่อ่ะที่ต้องรอ 8 วิแล้วค่อยเสกกระจกได้อ่ะ อย่างอื่นเขามีแต่แอบมองแอบรัก อันนี้แอบ nerf นะทุกคน แอบ nerf แบบไม่บอก แต่ในเจไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้เขียนบอกจริงๆ แต่มันก็ nerf จริงๆอ่ะ ตามนั้นแหละ มาเรามาดูฝั่ง Sur ดีกว่าครับฝั่ง Sur เนี่ยครับตัวแรกเลยนะ เอาง่ายๆเลยทุกคน คือ Forward นั่นเองนะ Forward เนี่ยครับจะถูกปรับ buff นะ ฟังดีๆแล้ว buff นะ จากความเร็วถอดรหัสเนี่ยครับ 30%จะถูก buff ให้เป็น 25%แล้วเอาง่ายๆก็คือปั่นไวขึ้น 5%นั่นแหละ นายเจมพยายามคลิกเช็คให้อยู่นะว่าเหลือกี่วิ แต่เหมือนทีมงานเขายังไม่ได้แก้ครับ ยังเป็น 115.71 วิเหมือนเดิมนะ แต่เอาง่ายๆก็ยังไงก็มันก็เก่งขึ้นนั่นแหละ Forward เนี่ยครับต้องบอกตรงว่ามันตก tier S ตั้งนานมากๆเลยทุกคน ตั้งแต่โอ้โหนานเนี่ยตั้งแต่ตัวแบบ meta หลังๆ มันซับไม่ได้อะอย่างพวกไอวี่โอเปร่าอย่างเงี้ยก็จะถ้าจะไปซับก็ต้องหาจังหวะ ซับดีๆ จะไปซับตอนล้มเนี่ยแทบไม่ได้เลยครับ ไม่ได้แล้ว จะไปชนไอวี่ก็โดนแห่ขัด จะไปชนโอเปร่าก็โดนพุ่ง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  Shadow Dance นั่นแหละ พอปรับมาอย่างนี้ถามว่าจะขึ้น tier S ไหม ในเจมก็คิดว่าก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ ถ้าตราบใดไอวี่กับโอเปร่ามันยังครอง meta อยู่ทุกคนไอ้ Goatman นี่ก็ไม่ได้ซับง่ายๆนะครับไหนจะแอนอีกอะถ้าถามว่า Forward ตอนนี้ tier อะไร บางคนก็ให้ B บวกครับ บางคนก็น่าจะให้ A นะในเจมคิดว่าประมาณนี้แหละ ทุกคนให้อะไรอะแต่ส่วนตัวในเจมเนี่ยครับ ถ้าปรับมาอย่างนี้ก็ประกอบกับนะ อันนี้ต้องมอง Hunter ด้วย ประกอบกับไอวี่กับโอเปร่าโดน nerf เนี่ยครับ ถ้ามันตก meta ไปเนี่ยผมว่า Forward น่าจะ A นะ น่าจะ A ได้อยู่ เพราะอย่างคนป่าตอนแรกอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นนะทุกคน เพราะมันปั่นช้ามากๆแล้วพอเขาปรับให้มันปั่นไวขึ้นเนี่ย ก็มีคนนิยมเล่นขึ้นเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเกมแข่งก็เล่นขึ้นเยอะแล้ว แล้วตัวถัดไปก็คือ Seer นั่นเองนะทุกคน Seer ที่ไม่ว่าจะ nerf มาสักกี่ครั้งก็ยังเห็นในแข่งเต็มอยู่ทุกคนก็ยังจะบอกว่ามันอยู่ใน meta ขนาดนั้นได้ไหม Seer มันไม่ได้อยู่ tier S นานแล้วทุกคน เพียงแค่ว่ามันก็ยังไม่ได้แย่ขนาดพอที่จะเล่นไม่ได้ มันก็ยังเก่งอยู่อ่ะ ก็ยังอยู่ประมาณ A ไหมอยู่ประมาณ A แต่รอบนี้ครับ Seer ถูก nerf เวลาที่ Seer เนี่ยครับจ่ายนกต่อให้จ่ายนกไปแล้วจะโดนตีหรือไม่โดนตีก็ตามนะจะจ่ายให้เพื่อนหรือจ่ายให้ตัวเองก็ตามครับ Seer จะข้ามหน้าต่างข้ามแผงไม้ช้าลงนะตอบสนองต่อแผงไม้ช้าลงพับไม้ก็ด้วยนะแล้วแค่นั้นนี่ไม่หมดนะทุกคนจะทำให้ Seer เนี่ยครับถอดรหัสช้าลงอีก 5% ด้วยนะต่อให้จะจ่ายนกเสร็จสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามครับต่อให้ hunter จ่ายไปแล้ว hunter ไม่ตีก็โดนเหมือนเดิมครับแต่ข้อดีอาจจะบอกว่าข้อดีก็ไม่ใช่ ข้อดีเนี่ยครับมันทับซ้อนสูงสุดคือ3ขั้นนะคือ3ครั้งก็คือปั่นช้าสูงสุดก็คือ 15% ข้ามหน้าต่างข้ามแผงไม้ช้าสูงสุดก็คือ30ซึ่งปัจจุบัน Seer เนี่ยครับมันข้ามช้าสูงสุดคือ 50% นะ50ก็คือนก5ตัวแต่ต่อจากเนี้ยก็คือ สูงสุดคือ30เหลือแค่30ก็คือนก3ตัว ฟังเหมือนจะดี <laughs> แต่อันนั้นคือมันต้องตีโดนไงอันนี้ตีไม่โดนก็โดนไง ถามว่าปรับมาแบบนี้เป็นยังไงบ้าง Seer ก็หนักอยู่ทุกคน หนักอยู่นะเพราะว่าต่อให้จ่ายนกไปแล้ว มันจะกันได้กันไม่ได้ก็โดนอ่ะไอ้ที่สำคัญคือมันไอ้โดนปั่นช้าเนี่ยแหละไอ้โดนข้ามช้าเนี่ยมันยังมี perk ข้ามไวอาจจะช่วยได้นะแต่โดนปั่นช้าเนี่ยครับ 5% อาจจะเห็นว่า ไม่เยอะแต่อย่าลืมนะว่าตัวดีๆบางตัวเนี่ยครับไม่ได้ปั่นช้านะอย่างพวกอะไรล่ะฉีอย่างเงี้ย หรืออย่างแบบ นักบินอย่างเงี้ยมันไม่ได้ปั่นช้านะทุกคนมันปั่นไวด้วยซ้ำไอ้นักบินเนี่ย แต่นี่คือส่งนกให้เพื่อนแล้วปั่นช้าโอ้โห ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับที่เขา nerf ก็น่าจะเป็นเพราะว่า win rate ของ Seer เนี่ยครับมันยังสูงอยู่นะในเจมคิดนะไม่คิดหรอกใช่นั่นแหละ <laughs> ก็คือ win rate ยังสูงอยู่ ก็ถามว่าหนักไหม ก็หนักแหละแต่ถามว่ายังเล่นได้ไหม นายเจมก็ยังเชื่อลึกๆในใจครับว่านกมันก็ยังจำเป็นอยู่นะในช็อตบางช็อตอะเวลาส่งให้เพื่อนแล้วแบบช็อตเนี้ยสำคัญจริงๆแล้วรอดอย่างเงี้ยเหมือน3แผลอะทุกคน ถึงแผลจะเช็ดเลือดไวหน่อยก็เถอะแต่มันก็ยัง หรือจ่ายนกให้ตัวเองอย่างเงี้ย กับการปั่นช้า 5% ก็ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่แต่ไม่เก่งเท่าเดิมแหละ ไม่ได้อยู่ tier S นะ Seer ไม่ได้อยู่ tier S นานแล้วนะแต่ปรับไอ้เช็ดเลือดไวอะไรพวกนั้นน่ะปรับมาแบบนี้นายเจมองว่ามันน่าจะชัดแล้วแหละว่า Seer เนี่ยครับน่าจะอยู่ tier B บวกนะ ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ครับว่าเอ้ยมันยังพอไหวยังพอ A ไหวนะนายเจมแต่ S เนี่ยผมว่าไม่ใช่แน่ๆ <laughs> ถ้าใครบอกว่า S เนี่ยผมว่าไม่น่าใช่ <laughs> nerf ขนาดเนี้ยแล้วตัวถัดไปก็คือคนขุดนั่นเองนะคนขุดเนี่ยครับบอกเลยว่าโอ้โห Win rate น่าจะไม่สูงทุกคนทีมงานนี่คือ buff แล้ว buff อีก buff แบบโคตร buff ไม่รู้จะ buff ยังไงทุกคน ข้อแรกนะครับคนขุดเนี่ยครับจะสามารถกดขุดพุ่งขึ้นมาได้ทุกคนคือแบบกดแบบเลือกตำแหน่งได้ด้วยนะกด R ค้างไว้แล้วก็เลือกตำแหน่งพุ่งขึ้นมาทุกคน โอ้โหเอาเรื่องและการพุ่งขึ้นมาเนี่ยครับสามารถขัดจังหวะ hunter ได้ด้วย สมมติว่าโจ๊กเกอร์ไอ้ พุ่งมาอยู่อย่างเงี้ยอะ คนขุดปุ๊บพุ่งสวนเลย หรือไม่จังหวะที่ hunter teleport เนี่ยครับก็สามารถขัดได้นะแต่ในเจมรู้นะว่าหลายคนเนี่ยครับคงเห็นคลิปคนขุดในการขุดคลิปนี้ใช่ไหมมีการขุดขัดจังหวะที่ hunter กำลังอุ้มอยู่อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยช็อตนี้แหละ ปัจจุบันเนี่ยครับคนขุดไม่สามารถทำให้เพื่อนหลุดได้นะขณะที่ hunter กำลังอุ้มอยู่เนี่ยครับทำไม่ได้แล้วเพราะจุดประสงค์มันจริงๆเนี่ยเอาไปพูดท้ายคลิปแล้วกันแต่เหมือนตอนเปิดตู้เนี่ยครับยังสามารถทำให้หลุดได้นะแต่สักพักเดี๋ยวทีมงานก็ปรับออกทุกคนเชื่อในเจมเหอะส่วนจังหวะที่ hunter ใช้ skill อย่าง teleport เนี่ยครับก็สามารถขัดได้นะ เราไปดูข้อถัดไปแล้วคนขุดเนี่ยครับจะลด cooldown ในการใช้พลั่วนั่นเองนะทุกคนจากปกติเนี่ยครับ cooldown ในการขุดเนี่ยจะอยู่ที่ 20 วิถ้าสมมุติว่าเราขุดไปแล้วเราก็ต้องรอ 20 วิในการที่จะขุดใหม่อีกรอบนึงแต่ต่อจากเนี้ยครับ cooldown ในการขุดเนี่ยจะเหลือแค่ 13 วิเท่านั้นนะทุกคนคือลดลงเยอะมากนะเกือบจะครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วข้อถัดไปครับจะปรับลดเกจในการขุดด้วยนะถ้าสมมติว่าคนขุดเนี่ยครับขุดขึ้นไปแล้วขุดลงไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาเกจในการขุดเนี่ยครับปกติมันจะลดไป 13 วินะทุกคนถ้าสมมติว่าเราขุดแล้วก็ขึ้นนะมันจะลด 13 วิ แต่ปัจจุบันเนี่ยครับถ้าเรากดขึ้นเองเนี่ยมันจะลดแค่ 10 วินะก็คือจาก 13 มาเป็น 10 ก็คือดีขึ้นนั่นแหละก็จะใช้งานได้นานขึ้นแต่ย้ำนะทุกคนว่าอันนี้เป็นการขึ้นแบบปกตินะแต่ถ้าเราพุ่งขึ้นมาเนี่ยครับหรือกดตัว R แบบ พุ่งกระแทก hunter เนี่ยขุดของเราเนี่ยครับมันจะลดไป 15 วินะทุกคนก็คือเกจมันจะลดเยอะขึ้นนั่นแหละถ้ากดขุดกระแทกฮันเนี่ย พัวฟาดหน้านี่ไม่ไกลเกินจริงนะ <laughs> พัวฟาดฮันนี่ไม่ไกลเกินจริงแล้วนะแต่นายเจมลองเทียบให้ดูนะตามนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะขุดรัวๆนะขุดแบบขึ้นปกตินะ ข้างล่างนี่จะไวกว่าข้างล่างนี่จะไวกว่า ข้างล่างเนี่ยครับขุดได้4ครั้งนะข้างบนขุดได้3ครั้งแล้วดูจากเกจก็รู้แล้วทุกคนว่าข้างบนเนี่ยครับใช้เยอะกว่านะแต่ถ้าเป็นการขุดแบบระเบิดแรงสั่นสะท้านเนี่ยครับมันก็จะขุดได้3ครั้งนะทุกคนเห็นไหม ถ้าเป็นการขุดแบบนี้จะใช้เกจค่อนข้างเยอะครับเยอะแบบการขึ้นปกติด้วยนะ อัปเดตคนขุดก็มีประมาณเท่านี้นะทุกคนแต่ถามว่าการขึ้นแบบระเบิดขุดเนี่ยครับมันจะใช้เกจเยอะขึ้นก็จริงนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยครับผมคิดว่าไอ้ระเบิดขุดเนี่ยครับหรือว่าขุดแบบพุ่งเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ตอนขุดใกล้จะหมดนะทุกคนแบบขุดจะหมดแล้วอย่างเงี้ยแล้วค่อยพุ่งหนี hunter นึกภาพออกไหมส่วนใหญ่เนี่ยครับบางทีเนี่ย hunter หลายทีเลยแหละ hunter รอขุดหมดทุกคนรอขุดหมดแล้วค่อยจะทำ damage แบบเน้นๆน่ะแผลจริงอ่ะ แต่พอมีแบบเนี้ยครับเนี่ยมีการขุดแบบพุ่งอย่างเงี้ยการที่จะมารอขุดหมดเนี่ยครับก็จะโดนพุ่งหนีอย่างนี้นะทุกคนในเจมว่านี่แหละทีมงานจะเอาไว้ใช้จุดประสงค์แบบนี้มากกว่านะมากกว่าที่จะไปแบบขัด hunter ตอนที่แบบ hunter กำลังอุ้มอยู่อะไรประมาณนั้นน่ะ ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะ มากๆทุกคน คือแบบโอ้โหผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย มัน tier A หรือไม่มันอาจจะขึ้นไป S ก็ได้นะจริง <laughs> เอาจริงทุกคน ผมรู้สึกว่าโหมันเก่งเก่งมากนะแต่ มันก็ยัง เสียดายอย่างเดียวคือ มันเข้า2 phase ไม่ได้เหมือนตัวช่วยตัวอื่น นี่แหละข้อเสียของคนขุดใหญ่ๆเลยแล้วยิ่งมีอัศวินแล้วด้วยอัศวินเนี่ยสามารถเข้าได้2รอบนะทุกคนถ้ายังเหลือหมวกอยู่ ก็ยังแบบพอไปวัดพอไปลุ้นกับ hunter ได้ไง2รอบรอบแรกอาจจะไม่เสียแผลก็ได้ไง หรือไม่ก็เมอร์เซนอย่างเงี้ยก็ยังเข้าได้2รอบต้นเรือก็ยังเข้าได้2รอบนะกดนาฬิกาแล้วก็ติดอมตะ5วิใช่ไหมหรือโจ๊กเกอร์ตัวตลกโศกเศร้าหัวจรวดยัดก็ยังเข้า <laughs> ยังดึงได้2รอบนะทุกคนแต่คนขุดเนี่ยครับ คือหวังได้อย่างเดียวนะคือหวังขุดกระแทกฮันแล้วก็ดึงแบบไม่เสียแผลเพราะว่าเราก็แทกฮันได้ใช่ไหม แล้วก็ดึงไวด้วยคนขุดเนี่ย trick อย่างเงี้ยนายเจมองว่าอาจจะพอทำให้คนขุดเก่งขึ้นมาได้ครับแต่มันจะพอไหมอีกเรื่องนึงเนี่ยแหละคือ กระแทกเขาแล้วก็จริงอ่ะแต่เขาจะกระเด็นไปไกลพอหรือเปล่าอย่าลืมว่ากระแทกกระเด็นเฉยๆนะไม่ใช่การ stun ฉะนั้นเนี่ยครับถ้าจังหวะที่ดึงอยู่แล้วโดนแบบตี Terror ยัดนี่ก็อาจจะ <laughs> ลำบากเหมือนกันนะ ในเจมเลยมองว่าการที่คนขุดมันเข้า2รอบไม่ได้มันทำให้มันตัวมันขึ้น tier S ยากมากทุกคน แต่การช่วยเนี่ยครับในเจมองว่ามันก็จะดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าเราสามารถพุ่งได้ใช่ไหมพอเราพุ่งได้เนี่ยครับเราก็สามารถ hunter กำลังเดินมาอย่างเงี้ยจะมาตีขุดแล้วก็พุ่งสวนไปเลยพุ่งไปหน้าเก้าอี้อย่างเงี้ยไปดึงอ่ะถ้า hunter ไม่ได้ยืนอยู่หน้าเก้าอี้เนี่ยครับเราก็อาจจะไม่เสียแผลก็ได้นะแต่เท่าที่ดูเนี่ยครับจังหวะจะไปหวังขุดกระแทกแบบสมมติว่าเราเจ็บอยู่ใช่ไหมจะไปขุดกระแทกให้ hunter กระเด็นไกลๆแล้วก็ไปดึงเนี่ยครับ จังหวะแบบโผล่ขึ้นมามันไม่สามารถดึงได้แบบกำลังโผล่อย่างเงี้ยมันดึงอ่ะมันไม่ได้ไงมันต้องรอแบบเสี้ยววิอ่ะ นั่นแหละทุกคนในเจมเลยมองว่ามันไม่ได้ทันขนาดนั้นครับถ้า hunter แบบตีไวๆหรือกระเด็นแบบคือมันไม่ชัวร์ทุกคนนึกว่าออกไหมมันไม่เหมือนหัวจรวดโจ๊กเกอร์แบบชนตันดึงอย่างเงี้ยอันนี้มันต้องหามุมหาอะไรให้อย่างดีอ่ะ ในเจมองว่ามันก็ใช้จะไปขุดกระแทกแล้วก็ดึงเนี่ยครับก็ มันก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสนะแต่โอกาสมันก็ไม่ได้ ใช้ได้เสมอไปอาจจะใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำกับ hunter บางตัวแต่ยังไงซะ buff มาเนี่ยครับในเจมก็ยังมองว่าคนขุดก็เก่งแหละถึงอาจจะไม่ได้อยู่ tier S หรอกแต่ว่า A เนี่ยA นี่น่าจะได้แหละ ยังไงซะคนขุดมันก็เอาตัวรอดได้ดีขึ้นมากๆแล้วเพราะว่า skill พุ่งเนี่ยแหละแต่ว่าพุ่งข้ามหน้าต่างไม่ได้นะทุกคนเอาตัวรอดได้ดีขึ้น hunter ก็ ไม่อยากไล่มากยิ่งขึ้นนะถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ยครับถ้าอยากให้คนขุดมันเก่งขึ้นแบบเก่งขึ้นเยอะจริงๆเนี่ยครับและฮิตฮอตจริงอ่ะ ปรับความเร็วในการถอดรหัสครับจาก 15% ให้เหลือ 10% นะมันก็จะไปเทียบเคียงกับพวกตัวอย่างเชียร์ลีดเดอร์ตัวอย่าง Priestess ตัวอย่างอะไรพวกนั้นน่ะในเจมองว่ามันก็จะน่าเล่นขึ้นเยอะครับแต่ยังไงซับปรับมาก็ดีแล้วแหละดีสำหรับ Seer นะแล้วตัวถัดไปก็คือ Priestess นั่นเองนะทุกคน Priestess เนี่ยครับจะถูกปรับการ stun นั่นเองนะ การ stun ที่สั้นที่สุดก็คือวาร์ปใกล้สุดนะครับจากปกติเนี่ย Priestess จะ stun อยู่ที่ 2 วิก็จะเหลือ 1.7 วินั่นเองนะแล้วก็วาร์ปที่ไกลที่สุดนะครับแบบเปิดวาร์ปยาวๆอย่างเงี้ยจากปกตินะครับจะ stun อยู่ที่ 3.25 วิก็จะเหลือ 3.1 วินั่นเองนะทุกคนก็คือลดเวลาการ stun นั่นแหละถามว่าคืออะไรก็คือ nerf ไปเอาง่ายๆเท่าที่นายเจมไปลองดูเนี่ยครับถามว่ามันลดเยอะแบบลดไป 0.3 วิมันเยอะขนาดนั้นไหมมันก็ ระดับหนึ่งอ่ะแต่มันก็ยังดูไม่ได้อยู่หาย stun ไวเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ แต่ไม่แน่ครับไม่แน่ถ้าสมมติว่า hunter เอาหาย stun fix rate มาด้วยหรือหาย stun ระดับขั้นมาด้วยนะครับมันก็อาจจะรู้สึกเลยนะ ต้องพูดตรงๆเนี่ย อ่ะวัดกับบูชางก็ได้บูชางก็เป็นตัวที่หาย stun ไวแล้ว ปัจจุบันเนี่ยครับ Priestess ก็น่าจะอยู่ tier ประมาณ S นะ ถ้าสมมุติว่าถูก nerf มาแบบเนี้ยนายเจมองว่าก็ S เหมือนเดิมแหละ <laughs> เราจะพูดทำไม พูดให้ลุ้นไงทุกคน คือมันโดน nerf ก็จริงอ่ะแต่วาร์ปซ้อนวาร์ปวาร์ปดูดคู่หรือว่าวาร์ปใหญ่เนี่ยครับมันก็ยังเป็นปัญหาสำหรับ hunter อยู่นะใน map กว้างๆหรือหลายๆ map เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังเก่งอยู่อ่ะแต่ความเก่งเนี่ยถ้าลดลงก็อาจจะอยู่ประมาณ A ครับ tier A นะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ โหลำบากไอตัวเนี้ยคอสีนี่คือแบบได้หมดถ้าสดชื่นถามตรงๆว่าเหล่า hunter ที่ดูคลิปอยู่เนี่ยอะ Priestess nerf มาแล้วเนี่ยจะปล่อยหลุดแบนไหม <laughs> จะปล่อยหลุดแบนบ้างไหม ปัจจุบันนี้ Priestess โดนแบนก็ยังโดนแบนตลอดนะทุกคนเนี่ย โดน nerf มาเดี๋ยวนะเจมคิดว่าก็โดนแบนเหมือนเดิมแหละ ส่วนบางคนที่ยังแบน Seer อยู่เนี่ยครับทั้งที่ Seer โดน nerf ไปแล้วเนี่ยนายเจมคิดว่าก็เขาอาจจะไม่แบนแล้วแหละ ก็ยังมีอยู่นะคนที่ยังแบน Seer ปัจจุบัน อาจจะไปแบนตัวอื่นแทนแล้วตัวถัดไปที่ถูกปรับก็คือศาสตราจารย์นั่นเองนะทุกคนหลังจากที่โดน nerf ไปเนี่ยครับใน patch ก่อนหน้านู้นที่ลดจำนวน gauge ใน map ใช่ไหมสุดท้ายก็โดน buff มาอีกเหมือนเดิม ก็คือ buff อะไร buff ให้กิ้งก่าเนี่ยครับหรือว่าศาสตราจารย์เนี่ยสามารถกดเกาะแล้วป้องกันการโดนคุมขังได้นะทุกคนหรือการโดนควบคุมครับอย่างเช่นพวกกับดัก Gamekeeper หรือว่า trap ของโพลันเวลาที่โดนหนามไปแล้ว เกราะเนี่ยครับจะสามารถกันหนามกันการ stun จากหนามโพลันได้นะหรือไม่รวมถึงแว็กด้วยครับแว็กเนี่ยครับเวลาที่แว็กยิงแว็กใส่กิ้งก่าแล้วกิ้งก่าเนี่ยครับกดเกราะก็จะสามารถ reset แว็กได้เลยนะทุกคนใช่ครับ reset แว็กได้ คือบางอย่างมันก็กันไม่ได้ทุกคนอย่างเช่นหลอนวูชางหรืออะไรพวกนั้นน่ะหลอนวูชางอะไรอีกนะ ไซโคนของอิทากวาก็กันไม่ได้ครับ แล้ว damage จากหมอกแจ็คล่ะอ่ะก็ตามนี้ทุกคนกันไม่ได้ครับย้ำนะทุกคนมันกันการโดนคุมขังแล้วไม่ใช่กันการโดน damage จาก skill ประเภทอื่นนะแล้วย้ำตัวใหญ่ๆเลยนะว่าเกราะของกิ้งก่าที่กันกับดักกันอะไรพวกเนี้ยมันใช้ได้แค่กิ้งก่าเท่านั้นนะทุกคน สมมุติว่าเพื่อนเก็บเกราะแล้วจะไปใช้การ stun จากแอนจากโพลันจากกับดัก Grave Keeper มันจะทำไม่ได้เลยทุกคนมันได้เฉพาะกิ้งก่าเท่านั้นครับแล้วอย่างถัดไปครับการกดกัน skill พวกนั้นเนี่ยที่พูดมาเนี่ยกดกันการโดนควบคุมอ่ะ เขาเขียนบอกชัดเจนนะครับว่า cooldown มันจะเท่าเดิมเท่ากับการกดเกราะแล้วไม่โดน hunter ตีก็คือ 45 วิแล้วเวลา cooldown เนี่ยครับตอนที่โดน hunter ตีแล้วเรากดเกราะโดน cooldown จาก 70 วิเนี่ยครับก็จะลดเหลือ 65 วิด้วยนะอันนี้คือ buff 2ต่อเลยนะ buff ให้กันพวกการ skill โดนควบคุมอ่ะ skill โดนควบคุมแล้วก็ buff ลด cooldown โอ้โหเอาเรื่องเลยทุกคนกิ้งก่า ที่เห็นหลักๆ แล้วมีผลแน่ๆนะครับก็คือเกี่ยวกับแว็กนั่นเองนะจากที่แพ้ทางแว็กเนี่ยครับก็ ไม่แพ้เผลอๆเป็นแก้ทางเลยแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ากดเกราะเวลาเจอแว็กเนี่ยครับ แล้ว reset แว็กอะ cooldown มันอยู่ที่45วิเองนะทุกคนก็คือจุกไปแป๊บๆโดนตีไปแผลหนึ่งอย่างเงี้ยวนๆต่อ reset แว็กได้อีกรอบหนึ่งอะคือแบบ แก้ทางอะนายจะว่าแก้ทางแว็กส่วนตัวเนี่ยครับจุดประสงค์ในการ buff รอบนี้ผมมองว่าเป็นการ buff ทำให้ตัวกิ้งก่าเก่งขึ้นนะไม่ได้ buff ให้กิ้งก่าเนี่ยครับสามารถ sup เพื่อนได้ดีอะไรขนาดนั้นเท่าแต่ก่อนนะแบบเกราะกระจายทั่วแบบ3อันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ตัวกิ้งก่าจุกดีขึ้นแน่ๆครับอย่างเจอ Grave Keeper ก็ หรือเจอโพลันอย่างเงี้ยก็รับมือได้ดีขึ้นเยอะมากครับ จากที่แพ้ทางตัวพวกนั้นค่อนข้างหนักอย่างพวกแว็กอย่างเงี้ย ก็ ถามว่ามันจะดีขึ้นขนาดนั้นไหมปัจจุบันนี่กิ้งก่าอยู่ที่อะไรนะทุกคน B ใช่ไหม B หรือ B บวกประมาณนี้แหละ ไม่ถึง A ไม่ถึง A B หรือ B บวกเนี่ยครับก็อาจจะพอลุ้นขึ้น tier A ได้นะ จะมองว่าลุ้นนะแค่ลุ้น แต่ที่อยู่แน่ๆนะครับน่าจะเป็น B บวกนะมาทุกคนตัวสุดท้ายแต่ว่านานสุดเลยครับก็คือ <laughs> นักข่าวนั่นเองนะ ข้อแรกนะทุกคนตัว Phantom เนี่ยครับเมื่อเรากดยกเลิกหรือมันหมดไปเนี่ยมันจะไม่อยู่เป็น hitbox ขวางทางนะคือเนี่ยปกติเราจะเดินติดนิดนึงทุกคนกว่ามันจะหายไปอ่ะตอนที่มันกำลังหายอ่ะมันสามารถเดินติดได้นะแต่พอล่าสุดเนี่ยครับ Beta Test เนี่ยมันจะไม่ติดอีกต่อไปนะทุกคนกดหายปุ๊บก็คือหายไปเลยไม่เดินติดไม่เดินขวางทางใดทั้งสิ้นก็ถือว่าดีขึ้นครับจะได้ไม่ขวางทางตัวเองนะเวลาใช้อ่ะแล้วข้อที่2ครับภาพลวงตาเนี่ยครับสามารถป้องกันวัตถุที่ถูกขว้างมาได้นะทุกคนวัตถุที่ขว้างมาได้คืออะไร ที่นึกออกก็จะเป็นแว็กของแว็กอ่ะ กันแว็กหรอ แล้วก็ขวานอีเตอร์ของฟลูสโกหรือว่าหน้าเนื้อใจเสือ ประมาณนั้นแหละ วัตถุที่แบบขว้างนะ หรือไม่ก็น่าจะเป็นกิ้งก่าด้วยไหม และข้อสุดท้ายแล้วที่รู้สึกว่าข้อนี้แหละชัดเจนแล้วรู้สึกว่าตัวละครนี้ดีขึ้นเยอะมากนะทุกคนคือตัวแฟนทอมเนี่ยครับมันจะสามารถพับไม้ได้ทันที ถ้าสมมติว่า hunter เข้ามาในระยะ แบบไม่ต้องไปยืนรอก่อนสมมติว่าเรากดตัวแฟนทอมเนี่ยครับเสกดักเสกแบบง้างดักไม้เดี๋ยวนายเจมส์ขึ้นวิดีโอให้ดู มันพับทันทีเลยทุกคน คือมันพับเลยไม่ต้องแบบไปเดินรอยืนประจำตำแหน่งไม่จำเป็น สามารถพับได้ทันทีโคตรดีทุกคนในเจมมองว่าข้อนี้แหละโอ้โหนักข่าวมันจะเป็นตัวที่แบบ very good อย่าลืมว่านักข่าวเนี่ยครับถ้าเอาดีๆมันก็สามารถช่วยได้2รอบนะ บอกเลยว่าปรับมานี่ดีมากๆทุกคนนักข่าวนะ คือเท่าที่สังเกตอะเหมือนตัวช่วยเนี่ยจะถูก <laughs> buff เยอะเกินนะ ผมคิดว่าเผลอๆเนี่ยมันคืออะไรทุกคนนึกภาพออกไหมเราเคยดูอะไรกันมาแล้ว ได้ถ่าย เซตปั่นช้าเซตปั่นช้าไร้พ่ายจำได้ไหมเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วอะ เผลอๆเนี่ยครับนายเจมองว่าไม่แน่นะ <laughs> ไม่แน่นะ ไอตัวแบบประเภทปั่นช้า 15% 10% อย่างเงี้ยหรือตัวแบบ อย่างตัวจุกเก่งๆอย่างนักบินอย่างเงี้ยอาจจะแบบมา combo กันแบบเล่นตัว <laughs> เล่นตัวที่แบบเป็นตัวช่วยแต่เอามาจุกอะตามนั้น นักข่าวเนี่ยครับปัจจุบันก็น่าจะอยู่ประมาณ B บวกไม่ก็ A ใช่ไหมก็น่าจะลุ้นได้ครับในเจมองว่าลุ้นได้เลยนะลุ้นขึ้น ถ้าอยู่ B บวกก็น่าจะขึ้น A แต่ถ้าอยู่ A แล้วเนี่ยครับก็ ลุ้นขึ้น S ได้ไหมทุกคนคิดว่าไง อ่ะคอมเมนต์แล้วกัน เกือบลืมไปเลยนะ เรื่องอื่นเนี่ยครับจะมีการปรับเรื่องข้อความด่วนนะทุกคน อย่างเช่นเราเดินไปเจอหลุมหรือเดินไปเจอห้องวีอย่างเงี้ยเราสามารถกดส่งให้เพื่อนได้ทันที อันนี้แหละมันจะปรับเป็น 5 วินาทีครับระยะเวลา cooldown นะ แล้วก็อย่างที่2ครับจะเพิ่ม map Dark Wood ครับ ถ้าใครนึกไม่ออกดูรูปแล้วกันทุกคน map นี้ก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในโหมด rank นั่นเองนะทุกคน เพิ่มมาสักที เบื่อแล้วทุกวันนี้มีแต่ map เดิมๆคนหลายคนก็บ่น แต่น่าจะถูกปรับอีกเยอะแหละ เพราะว่ามันมีจุดโกงค่อนข้างเยอะอยู่นะ map เนี้ยไอ้กระโดดเชือกนั่นแหละ หลักๆนะ แล้วอย่าลืมว่าอย่าลืมถ้าจะเติมอย่าลืมเติมผ่านร้าน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ